สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนะคะ Ariana Channel คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ การทำนายมีทั้งหมด 3 part part คนโสด คนมีคู่แล้วก็ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ Time stamp จะอยู่ใต้ description box นะคะ แล้วก็คอมเมนต์ปักหมุดนะ สามารถเลื่อนไปได้เลยแล้วแต่คุณจะดูสถานะไหนนะคะ part คนโสด สถานการณ์ความรักเป็นไงบ้างชาวมังกร 2 เหรียญ The World สองจิตสองใจดูเหมือนจะมีคนเข้ามามากกว่า 1 คนนะคะ มีคนอยู่ในใจของคุณแล้ว 1 คนที่คุณแอบส่องแอบมองแอบชอบแอบดูเขาอยู่ อีกคนนึงคือคนใหม่ที่คุณจะได้เจอนะคะ เนี่ยคุณมีโอกาสได้เจอกับคนใหม่ แต่สถานการณ์ความรักของคุณในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะหยุดนิ่งนะคะ ไม่ค่อยมีความหวือหวาหรือคุยแล้วเนี่ย คนใหม่ที่เข้ามาคุยแล้วก็ดูจะเงียบๆไป ดูจะสรุปว่าจะเข้ามาจีบหรือจะเข้ามาแค่ทักทายหรืออะไรอย่างเงี้ย มันดูไม่มีความคืบหน้านะคะ ไม่ค่อยมีอะไรคืบหน้าเท่าไหร่เนาะ ส่วนขอดูคนที่คุณส่องคุณดูคุณชอบเขาอยู่นะ สถานการณ์ความรักเป็นยังไง The Moon นะคะ 8 ไม้เท้า 3 ถ้วย 3 ไม้เท้า เจอกับความสัมพันธ์ที่เป็นลักษณะ third party นะคะ หรือความสัมพันธ์ที่มีตัวเลือก เขาจะไปเป็นตัวเลือกหนึ่งของใครบางคนนะคะ เจอกับเรื่องราวที่ทำให้รู้สึกหดหู่ผิดหวัง คลุมเครือ เศร้าใจ เลือกที่จะเก็บเอาไว้คนเดียวนะคะ เขาอยากที่จะ คือเหมือนเขาจะต้องรออีกแล้วอะ รอให้อีกคนนั้นอะนะคะ คนคุยของเขาหรือคนในใจเขาอะตัดสินใจ เขาอะอยากที่จะได้รับความชัดเจนนะคะ หรืออยากที่จะได้รับความคอมมิตเมนต์ แต่ดูเหมือนคนคนนั้นก็ดูจะปล่อยปละละเลยไปเรื่อยๆนะคะ ประวิงเวลาไปเรื่อยๆ ไม่รู้จะกักหรืออะไรนะคะ มันก็เกิดความนอยเกิดขึ้น ไม่อยากจะอยู่จุดนี้หรอก ตัวเขาอะไม่อยากจะอยู่เป็นตัวเลือกของใครนะคะ แต่ความรู้สึกเขาก็ให้กับคนคนนี้ไปแล้ว มันก็ดึงออกมาค่อนข้างยาก ดังนั้นก็เลยเลือกที่จะรอคำตอบเนาะ แล้วคนคนนี้เนี่ยเขาคิดยังไงกับคุณบ้างล่ะ เขารู้สึกยังไง Page of Cups นะคะ 2 ไม้เท้า The Sun 9 ถ้วย Knight of Cups ดูเหมือนเขาจะรู้นะ ว่าคุณน่ะชอบเขานะคะ ว่าคุณน่ะชอบเขา จะเป็นเพื่อนทางโลกออนไลน์ หรือเป็นเพื่อนที่อยู่ทางไกล หรือเป็นเพื่อนที่เป็นคนที่เป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณน่ะ มันเป็นลักษณะที่ ดูจะสับสนในตัวเองด้วยนะ ว่าเขาคิดยังไงแต่รู้สึกเหมือนเป็นเพื่อนมากกว่าหรือเป็นคนที่สามารถพูดคุยได้ เป็นที่ที่สบายใจคุยสนุกนะคะคุยกับคุณคุยสนุกแต่บางทีเวลาที่ เขาแบบมีปัญหามาเสียใจมาคุณก็ ดูจะเข้าใจเขานะ แต่ดูจะไม่อยากให้มันเป็นไปมากกว่าสถานะเนี่ย ไม่อยากจะให้เป็นมากกว่าเพื่อนหรือเป็นเพื่อนที่แบบ ให้คำปรึกษาอยู่ในสถานะแบบนี้ดีกว่านะคะเขามีโอกาสจะชอบคุณไหมในอนาคตอันใกล้ ห้าถ้วยห้าดาบนะคะ ชอบไหมหรอสเปคเขาเยอะอะสเปคเขาสูงนะคะ สเปคเขาสูงเราอาจจะยัง โอเคว่า ก็ดูน่ารักดีแต่ยังไม่ถึงขั้นที่ ตรงสเปคทั้งหมดนะคะ60 40คุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขา10เหรียญคุณอยากจะเป็นที่ที่สบายใจสำหรับเขาถึงแม้ว่าใจคุณจะเจ็บลึกๆข้างในก็แล้วแต่นะคะยอมจะเป็นเพื่อนของเขาก็ได้อึดอัดหนักใจอยู่ข้างในพยายามที่จะทำดีหวังว่าเขาจะเห็นใจเราหวังว่าเขาจะเห็นถึงความรู้สึกของเราและเขาจะรู้สึกดีๆกับเราสักวันแต่เราก็รู้อยู่ลึกๆว่าเราดีแค่ไหนดูเขาจะไม่ค่อยจะหันมาหาเราเท่าไหร่เลยนะคะเขาจะโฟกัสแต่เรื่องอื่นมากกว่าเขาจะมาหาในช่วงที่เขามีความทุกข์มีปัญหาหรืออยากจะคุยนะคะคุยเล่นคุยอะไรอย่างเงี้ยมองเหมือนเราเป็นคนหนึ่งที่เขาสบายใจนะคะและเราก็พยายามจะเป็นคนที่สบายใจเพื่อเขา ทำไมเป็นลักษณะเป็นโซนอีกแล้วอะ สิ่งที่อยู่ในใจเขานะคะถึงคุณ เธอเป็นสิ่งที่ดีนะ ที่ดีที่สุดในชีวิตฉัน นะคะแต่อาจจะเป็นในโมเมนต์เพื่อนไง ความรักแบบไม่มีเงื่อนไข นะคะความรักแบบไม่มีเงื่อนไขในที่นี้สำหรับเขาคืออยู่ในลักษณะแบบความเป็นเพื่อนอะมันไม่ต้องมีเงื่อนไขอะไร คุณไม่ต้องเป็นต้องแบบเป็นคนที่หน้าตาแบบไหนก็ได้นะคะ ฐานะแบบไหนก็ได้นิสัยแบบไหนก็ได้แค่เป็นเพื่อนที่ดีของเขาเขาก็รู้สึกว่า นี่แหละมันเป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไขสำหรับเขาจริงๆฉันอยากจะเป็นคนที่ดีกว่านี้ อยากจะเป็นคนที่ดีขึ้นมันเป็นเชิงแบบศิลานีอ่ะเป็นเชิงแบบ เป็นที่ปรึกษาที่ดีนะคะเป็นที่ปรึกษาที่ดีเป็นที่ปรึกษาที่สบายใจที่จะทำให้เขาเนี่ยสามารถเป็นคนที่ดีขึ้นประสบความสำเร็จในความรักหรือการงานและอะไรก็แล้วแต่ที่เขาเคยเอามาปรึกษาหรือพูดคุยกับเรานะคะ โอเคต่อไปนะ บทสรุปนะคะ 8ถ้วย Tower คุณอาจจะรู้สึกนอยหรืออยากจะหายไปนะคะ อยากจะห่างออกมาจากตัวเขาคนนี้ นะ อยากจะอยู่ในมุมของตัวเอง เราอะเยียวยา เราฮีลใจเขามาเยอะแล้ว แต่สุดท้ายเวลาที่เรามีปัญหาหรือเกิดปัญหาอะไรในใจอะ กลับบอกใครไม่ได้ กลับเป็นเรื่องของการที่ เราก็ต้องรักษาตัวเอง เราก็ต้องเป็นที่ปรึกษาให้กับตัวเราเอง เรารู้สึกเหนื่อยนิดนึงนะคะ ในช่วงนี้เหมือนอยากจะอยู่กับตัวเองมากขึ้น ส่วนคนที่เข้ามาคุยก็ คุยแล้วก็หายตกลงอะไรยังไงก็ไม่รู้นะคะ อันนั้นก็ปล่อยเขาไปนะ ดูจะไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่ในไพ่ของคุณ ไพ่ความรักคุณคู่ควรที่จะได้รับความรักเหมือนกัน สิ่งที่คุณพยายามสิ่งที่คุณทำไปอ่ะ เขามองเห็น เขาก็รู้สึกดี แต่อาจจะไม่ได้รู้สึกดีไปเกินกว่าความว่ามิตรภาพที่ดีนะคะ เท่านั้นเองเนาะ อย่าน้อยใจนะคะ คุณเองก็ มีคนเข้ามานะ ก็ลองชั่งใจดูว่า จะลองเป็นฝ่ายเข้าหาหรือคุยกับคนใหม่ๆดูบ้างไหม คุณก็เป็นคนที่น่ารักนะ ไพ่บอกนะคะ คุณก็เป็นคนที่น่ารัก แค่ดึงความสนุกสนานความเป็นตัวเองออกมานะคะ ในการที่จะพูดคุยสื่อสารกับคนใหม่ๆ ความสัมพันธ์ก็อาจจะเป็นไปได้ดีก็ได้ในอนาคตนะคะ โอเค part คนโสดก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ สถานการณ์ความรักคนมีคู่ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรักของคุณนะคะ ไพ่ในฝั่งคุณนะ 9 เหรียญ Emperor นะคะ Nine of Wands มีแต่ไพ่บุคคลนะ โอ้โห ช่วงนี้ตึงๆแข็งๆนะคะ ตึงๆแข็งๆ control ความสัมพันธ์ดุนิดนึงด้วยนะคะ ระวังในเรื่องของคำพูดนะ แล้วก็อารมณ์สูงๆเลยนะ คนมีคู่ ไลฟ์สไตล์ช่วงนี้ <coughs> คล้ายกับคนโสดนะคะ เหงา เหงาเหงา แต่เรื่องอื่นเนี่ยมีความสุขดี happy ดี มีเงินใช้ มีเพื่อนฝูง มีนู่นมีนี่ให้ทำนะคะ แต่ในเรื่องของการเติมเต็มความรักช่วงนี้จะดู จืดๆไปนิดหนึ่งนะคะ ดูเหงาเหงาหงอยๆในเรื่องความรักสักหน่อย นะคะ ธาตุไฟ ธาตุลมก็คือเมษ สิงห์ หรือธนูนะคะ กุม เมถุน หรือตุลที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ในที่นี้นะคะ เมษกับสิงห์เด่นที่สุด นะ ฝั่งคนรักเป็นยังไงบ้างสถานการณ์ความรัก 2 ไม้เท้า 9 ถ้วย Empress โอ้ เขาก็เกรงใจคุณหนักเหมือนกันนะ คุณข่มมาเขาก็เกรงใจคุณหนักเหมือนกัน แต่เขาก็รู้สึกอึดอัดในขณะเดียวกันเหมือนกันนะ ทั้งอึดอัดแล้วก็กดดันมากเลย เฮ้ย เขาต้องเหมือนเป็นคนที่ดูตัวเล็กมากๆนะคะ แล้วคุณดูตัวใหญ่มาก เขาจะทำอะไรเขาก็จะคิดเยอะมากๆว่าแบบ จะดีไหม เดี๋ยวก็จะมีปัญหา เดี๋ยวจะก็แบบนู่นนั่นนี่นะคะ จนในเรื่องของ passion ในความรักของเขาอะ มันจางไปด้วยนะคะ passion เรื่องความรักก็จางไปด้วย ก็ต้องยอม ก็ต้องเป็นฝ่ายยอม ต้องเป็นฝ่ายให้นะคะ แต่เป็นการให้ที่เป็นเรื่องของการจำยอมอีกที มันไม่ได้ เป็นการทำแบบนี้ ประพฤติแบบนี้ เพราะอยากที่จะทำ แต่เป็นการโดนแบบ ข่มมาอีกทีหนึ่ง หรือรังสีของคุณนะคะ รังสีของคุณ แผ่มานะคะ ก็จะเป็นลักษณะที่เขาจะต้องเป็นแบบนั้นนะ ต่อไป เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ ความรู้สึก ความคิด ความรู้สึกและความคิดนะคะ สี่ไม้เท้า Temperance Nine of Pentacles Ace of Wands แล้วก็สองถ้วย ก็รักคุณนะ แต่อยากให้คุณกลับไปเป็นคนที่เบากว่านี้ได้ไหม เป็นคนที่ ซอฟต์กว่านี้หน่อยอ่ะ คือดูคุณดูเปลี่ยนไปอ่ะ คุณดูเปลี่ยนไปนะคะ เขารักคุณ เขาชอบคุณในแบบเดิมมากกว่า คือเปลี่ยนไปอ่ะ เปลี่ยนให้มันดีขึ้นอ่ะได้ แต่บางทีมันเปลี่ยนไปแล้วเนี่ย เปลี่ยนแล้วดูแบบ ดูข่มมากขึ้น ดูเขาไม่เป็นตัวของตัวเอง ความสุขมันก็จะหายไปด้วย นะคะ ทุกอย่างนี่ก็คือเพื่อความสัมพันธ์ล้วนๆเลย นะคะ เพื่อความสัมพันธ์ล้วนๆเลย ฝั่งคุณนะคะ คิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขา สี่เหรียญ คุณต้องการทุกอย่างที่มันจะเป๊ะนะคะ ไม่อยากให้มีปัญหาเดิมๆเกิดขึ้น ดังนั้นทุกอย่างก็เลยจะต้องมีการ เช็คพฤติกรรมนะคะ ปรับพฤติกรรมนิดนึง คุณรู้ตัวนะว่าคุณมีการเปลี่ยนไป แต่บางทีมัน จะเยอะเกินไปนะคะ มันไม่สมดุลนะ การเปลี่ยนไปตรงเนี้ยมันไม่สมดุล จากไพ่ดูคุณพยายามจะนิ่งแล้วนะ แต่อารมณ์นิ่งของคุณมันจะดูดุไปไหมนะคะ มันอาจจะดูดุเกินไปในสายตาเขาหรือในความรู้สึกของเขา นะคะ คุณหวงเขาหวง นะคะ พยายามกอด คุณกอดความสัมพันธ์ กอดพฤติกรรม กอดความคิด กอดความรู้สึก แต่บางทีอ่ะ กอดแน่นเกินไป มันทำให้เกิดความอึดอัดได้นะคะ มันเกิดความอึดอัด ความหนัก ความกดดันได้ ต่อไปสิ่งที่อยู่ในใจเขา ฉันแปลกใจถ้าคุณจะมีความสุขโดยที่ไม่มีเขา ฉันปิดบัง ตัวตนของฉันจากคุณนะคะ คือเขาไม่เป็นตัวเองอะในช่วงเนี้ย เขาไม่เป็นตัวเองนะ ฉันไม่ได้สนใจหรืออะไรเวลาที่มีคนพูดถึงคุณ หรือมีคนนินทา หรือมีคนพูดอะไรเกี่ยวกับคุณนะคะ เขาไม่ได้สนใจ เขาไม่ได้อยากจะร่วมวง หรือไม่ได้ ถ้าคุณกังวลว่าเขาเอาคุณไปคุยกับคนอื่นๆไหม น้อยมากๆนะคะ แทบจะไม่มีเลยนะ ต่อไปบทสรุปนะคะ บทสรุป 8ไม้เท้า การพูดคุยการสื่อสารนะคะ ระวังในเรื่องของการสื่อสารอาจจะทำให้อีกคนนึงเข้าใจอีกแบบนึง นะคะ ปัญหาในการคุย <coughs> ปัญหาเรื่องการสื่อสาร ความตึงนะคะ ตึง ห้อย ตึง เกินไปในความสัมพันธ์ มันจะทำให้เกิดความนิ่งและความเบื่อหน่าย ความเบื่อหน่ายในที่นี้ก็คือ ในที่นี้มันมาจากสิ่งที่แบบ มันถูกผูกวัดเอาไว้ มันถูกรั้งเอาไว้อะ เขาไม่ได้ทำอะไรในสิ่งที่เขาจะเป็นตัวเขา ไม่ได้ทำอะไรในสิ่งที่อยากจะทำ อยากจะเป็นเหมือนถูกมัด ถูกห้อย ถูกตรึงเอาไว้แบบนี้นะคะ ความสัมพันธ์ก็เลยค่อนข้างจะตึงนิดนึง นะคะ โดยความรู้สึกนะ โดยความรู้สึกค่อนข้างตึง แต่โดยสิ่งที่เห็นเนี่ย ก็ดูจะไม่ตึงหรอก เพราะเราจะไม่ได้ โฟกัสที่รายละเอียดถึงแววตาหรือความรู้สึกเขาขนาดนั้นเนี่ย เรามองภาพรวมว่าให้ทุกอย่างมันออกมาดีก็พอนะคะ บางทีรอนะคะว่า ถึงจุดที่เขาแบบ อดทนหรือแบบไม่ไหวอ่ะ โอกาสที่จะทะเลาะกันใหญ่เนี่ยค่อนข้างสูงนะคะ ไพ่ความรักคนเป็นคนนี้เป็นคนที่ใช่เป็นเนื้อคู่แล้วก็เป็นรักแท้ของคุณนะคะ เขาไม่ไปไหนไกลหรอก นะคะ อย่างน้อยนะ ปรับมันก็เป็นสิ่งที่ดี แต่ปรับให้มันดีขึ้นน่าจะเป็นสิ่งที่ดีมากกว่า ดีต่อตัวเรา ดีต่อคนรักด้วย แล้วก็สิ่งเนี้ยมันจะดีต่อความสัมพันธ์ ไม่ใช่ว่าปรับแล้วดี ในสายตาของเราว่าเรามองว่ามันดีเท่านั้น อีกฝ่ายนึงเนี่ยเขาคิดรู้สึกยังไง นะคะ อันนั้นก็เป็นสิ่งที่จะต้องตระหนักถึงเช่นเดียวกันเนาะ โอเค พาร์ทคนมีคู่ก็ประมาณนี้นะคะ ไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณ แล้วก็คนคุยนะคะ สถานการณ์ความรักฝั่งคุณนะ Page of Cups 3 ดาบ 8 ดาบ 10 เหรียญ Justice นะคะ ชาวธาตุน้ำค่อนข้างเด่นหรือมีอิทธิพลต่อคุณนะ มีนกรกฎหรือพิจิกที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์เจอกับเรื่องราวที่ทำให้คุณเสียใจเจ็บใจนะคะ อึดอัดหนักใจเหมือนกันนะ จะอยู่ก็ไม่ไหว จะออกมาก็ ยังออกมาไม่ได้ คือมันมีเรื่องที่คุณจะต้องตัดสินใจอย่างแจ่มแจ้งแดงแจ๋ชัดเจน ภายใน 16-31 เนี่ยค่ะ ช่วงปลายเดือนอาจจะตัดสินใจได้ในท้ายที่สุดนะคะ ช่วง 16-20 กลางๆเนี่ยอาจจะอยู่ในจุดที่แบบ จะก้าวออกจะอยู่ตรงนี้จะก้าวออกขาจะออกจะอะไรยังไงนะคะ มันสับสนเต็มไปด้วยความสับสน ความหนักใจ ความอึดอัด ความระแวง ความกังวล นะคะ ความคิดมาก ความเสียใจ ความทุกอย่างในความสัมพันธ์เกี่ยวกับคนคุยคนนี้ นะคะ เราจริงจังกับเขา แต่สิ่งที่เราได้มา มัน มันตรงข้ามนะคะ ต่อไปฝั่งเขานะคะ เป็นยังไงบ้าง สถานการณ์ Nine of Wands 2 ไม้เท้า 2 เหรียญนะคะ 7 ไม้เท้า Devil เขามีใครอยู่แล้วนะ เขามีความสัมพันธ์หรือใครเป็นตัวเป็นตนอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของบุคคลที่3หรือความสัมพันธ์เชิงซ้อนทาง เชิงซ้อนเนาะ ซับซ้อน เขาพยายามปิดบัง ไม่ว่าจะปิดบังต่อตัวคุณเอง หรือปิดบังต่อคน ของเขาก็ตาม นะคะ เขาเป็นคนที่รักสนุกอยู่เลยอะ เรื่องความรักนะคะ รักสนุกนะคะ นักรัก เจ้าชู้ นะ ปิดบังคนนั้นปิดบังคนนี้ แต่ท้ายที่สุดคุณก็จะได้รู้ความจริงอยู่ดีว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงนะคะ ทำไมต้องมารู้ในตอนที่แบบรักไปแล้ว หรือทำให้รักไปแล้ว ในหลายๆครั้งจะมีกรณีอย่างนี้เกิดขึ้นบ่อยนะคะ ต่อไปเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง เขารู้สึกผิดบ้างไหมกับสิ่งที่ทำอะ หรือเขายังไง เขาจะยื้อ หรือเขาจะตัดสินใจ เขาจะเลือกใคร เจ็ดดาบ เขาแอบใครมาคุย เขามีใครเป็นตัวเป็นตนอยู่แล้วนะคะ ชัดเจน เขาดูจะไม่สนไม่แคร์ no สน no care อะไรใดๆทั้งนั้น ถามว่ารู้สึกผิดไหม ไม่ได้รู้สึกผิดเลย น้อยมากนะคะ เชิดก็คือดูแบบ ฉันคิดว่าฉันมีสิทธิ์ที่จะทำ ฉันจะทำอะไรก็ได้ ฉันอยากจะคุยกับใคร ฉันก็คุยได้ อะไรอย่างเงี้ย นะคะ ทั้งๆที่รู้อยู่ว่าก็มีใครที่ชัดเจนอยู่แล้วด้วยซ้ำ นะ ต่อไป ฝั่งคุณคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขา คุณรู้ว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้ คุณรู้ว่าคุณเล่นกับไฟนะคะ คุณเสียดายเวลาที่ผ่านมา คุณเสียใจแล้วก็แอบโทษตัวเองว่าเราไม่น่าเข้ามาเลย เราไม่น่าเข้ามาอยู่จุดนี้เลย เราไม่น่าถลำตัวเข้ามาขนาดนี้เลยนะคะ 3ถ้วย 5ไม้เท้า สับสนกับตัวเอง ทะเลาะกับตัวเอง แอบโกรธตัวเอง น้อยใจตัวเอง น้อยใจโชคชะตาต่างๆนะคะ แต่สุดท้ายคุณก็ต้องตัดสินใจออกมานะ <coughs> มันดีต่อตัวคุณมากที่สุด สิ่งที่อยู่ในใจเขานะคะ ฉันไม่ควรให้คุณเข้ามาใกล้ฉันเลย หรือสนิทกับฉันเลย หรือคุยกันเยอะเลยนะคะ ฉันอยากจะเป็นมากกว่าเพื่อนกับเธอจริงๆนะ ฉันรู้สึกว่าเธอ ทิ้งฉันเอาไว้ข้างหลัง ก็จำเป็นต้อง <coughs> ทิ้งไหม จำเป็นต้องเดินออกมาไหม ถ้าอยู่ต่อจะต้องอยู่เป็นคนที่รองรับนะคะ ความเหงาของคนที่เห็นแก่ตัว เราคิดว่าเรามีค่ามากกว่านั้นถูกไหม มีค่ามากกว่านั้น ถ้าเขาจะมีดราม่ามาโทษเราหรือมาอะไรอย่างเงี้ย ก็ ปล่อยเขาเถอะ อย่าไปสนใจ อย่าไปใส่ใจเลยนะคะ เสีย เวลาคุณเปล่าๆ เนาะ ทำให้เสียใจแล้วให้มันพอแค่นั้น อย่ามาทำให้เสียเวลาไปมากกว่านี้ น่าจะดีกว่านะคะ ต่อไปบทสรุป 3 ดาบ เจ็บใจเสียใจนะคะ แต่มันเป็นการจบเพื่อที่คุณจะได้เริ่มต้นใหม่นะ จบเพื่อเริ่มต้นใหม่ อาจจะรู้สึกหนักอึดอัด คุณจบปุ๊บ คุณทิ้งไว้ตรงนั้นเลย คุณอย่าแบกความรู้สึกเหล่านี้ไปกับคุณด้วยนะคะ เพราะการแบกความรู้สึกเหล่านี้ มันจะยิ่งเป็นการพันธนาการตัวคุณไปอีกนะคะ มันจะยิ่งทำให้คุณตัดเขาได้ยาก ไพ่ความรักความเชื่อใจนะคะ Retreat แล้วก็ Pay attention to the red flag จริงๆแล้วความสัมพันธ์นี้มีสัญญาณเตือนมาแล้วนะ เคยมีสัญญาณเตือนมาก่อนหน้านี้แล้วแหละนะคะ เราอาจจะมองข้ามไปหรือเราอาจจะรู้สึกว่า เรายังเชื่อมั่นในความสัมพันธ์ในความรู้สึกที่เรามีต่อเขานู่นนี่นั่นนะคะ แต่ทุกอย่างที่เขาทำมาทั้งหมดมันเป็นการทำลายความเชื่อใจที่เรามีให้กับเขานะคะ แล้วก็เป็นการทำลายความเชื่อใจให้กับคนของเขาด้วย เช่นเดียวกันนะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องเดินออกมาแล้วแบบจริงๆนะคะ โอเค คลิปของมังกรก็ประมาณนี้ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ